พยากรณ์ฝนเดือนพฤศจิกายน มีลุ้นพายุหมุนเขตร้อนบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง เตือนพายุฝนฟ้าคะนองวันนี้ 49 จังหวัดพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศในช่วงเที่ยง วันจันทร์ที่ 30 ตุลาคม ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ ที่จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง 49 จังหวัด ส่งท้ายในวันนี้ และหลังจากนี้เป็นต้นไปยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามานะครับ แต่ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในบางพื้นที่ รวมถึงในด้านของพื้นที่ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน เปอร์เซ็นต์ของฝนในแต่ละภาค การพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝน รวมถึง ในด้านของการพยากรณ์อากาศและแนวโน้มฝน รวมถึงพยากรณ์อากาศฝนพฤศจิกายนนี้จะเป็นเช่นไรกันบ้าง และแนวโน้มพายุหมุนเขตร้อนบริเวณพื้นที่ประเทศไทยจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ เป็นเช่นไรกันบ้างครับ จากที่แอดมินได้แจ้งเตือนตั้งแต่ 24 ตุลาคม จนถึงในขณะนี้ 30 ตุลาคม 2566 7 วันมาแล้วนะครับ บริเวณพื้นที่ไหนที่ได้รับฝนในชุดนี้กันบ้าง หรือพื้นที่ไหนที่ยังไม่ได้รับฝนในการทำเกษตรกรรม หรือพื้นที่ไหนได้รับฝน แต่มีลมกระโชกแรงเข้ามาทำให้พืชผลทางการเกษตรเสียหาย ก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์ แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปกันนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพามาดูในด้านของพืชผลทางการเกษตรของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ จากที่พืชผลทางการเกษตร ถึงเวลาที่จะเก็บเกี่ยว ครบรอบฤดูกาลของการเก็บเกี่ยวแล้ว ในปี 2566 เมื่อเก็บเกี่ยวไป หลังจากที่มีความชื้นบริเวณเมล็ดข้าว ก็มีการตากข้าวเกิดขึ้นนะครับ หลังจากตากข้าวในช่วงเช้า ช่วงเที่ยง และในช่วงบ่าย หลังจากนั้นในช่วงดึกก็มีพายุฝนฟ้าคะนองเข้ามา ฝนตกหนัก จนเมล็ดข้าวถูกน้ำพัดกระจัดกระจาย พัดเสียหาย จนแทบจะไม่เหลืออะไรเลย ราคาข้าวตกต่ำแล้ว ในด้านของฝนฟ้า ยังมาซ้ำเติมชาวนาอีก แอดมินขอเป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่นะครับ ส่วนในวันนี้ก็ต้องเฝ้าระมัดระวัง ในเรื่องของพายุฝนฟ้าคะนองตัวแสบ ที่จะทำให้เกิดฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ รวมถึงทำให้ด้านของฟ้าฝนเกิดความแปรปรวน มีลมกระโชกแรงเข้ามาทำให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นในบางพื้นที่ ดังนั้นต้องเฝ้าระมัดระวังกันต่อนะครับ ซึ่งในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนในวันนี้ บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้น รวมถึงอีสานฝั่งตะวันออก ทางตอนล่าง ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ ซึ่งฝนมากที่สุดจะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ กรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ฝน 70% ของพื้นที่นะครับ ส่วนภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนจะอยู่ที่ 60% นะครับ จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ และลมกระโชกแรงเข้ามาในบางพื้นที่ ดังนั้นต้องเฝ้าระมัดระวังในเรื่องของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ในช่วงนี้ สาเหตุจากอะไร จากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงทะเลจีนใต้ ที่ถอยร่นขึ้นไปปกคลุมประเทศจีนทางตอนใต้ รวมถึงเวียดนามทางตอนบน จึงทำให้บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน จะมีลมฝ่ายตะวันออก และลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ทางตอนล่าง และความชื้นจากทะเลอ่าวไทย เข้าปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ดังนั้นนะครับความชื้นที่ถูกพัดนำเข้ามา ประเทศไทยมีอากาศร้อนเดิมอากาศร้อนสะสม จึงทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะครับ และจะมีลมกระโชกแรงเข้ามาในบางพื้นที่ รวมถึงจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางแห่ง ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักลมกระโชกแรง ฝนสะสม ซึ่งฝนสะสมน้ำท่วมน้ำหลากก็ต้องเฝ้าระมัดระวังบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ รวมถึงเพิ่มความระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝน ส่วนคลื่นลมสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ และหลังจากคืนนี้เป็นต้นไปนะครับ 30 ตุลาคม 2566 จะเริ่มมีบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น จากบริเวณพื้นที่ประเทศจีนทางตอนใต้ รวมถึงเวียดนามทางตอนบน ที่จะเริ่มแผ่เข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ ประเทศลาวทางตอนบน เวียดนามทางตอนบน ทะเลจีนใต้ และจะค่อยๆเคลื่อนเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ รวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ดังนั้นนะครับในช่วงแรกก็จะมีพายุฝนฟ้าคะนองเข้ามาในบางพื้นที่ หลังจากนั้นอากาศก็จะเริ่มเย็นลง รวมถึงจะมีหมอกเข้ามาในตอนเช้านะครับ จะเริ่มจากภาคเหนือภาคอีสานก่อน และหลังจากนั้นนะครับ 30 ตุลาคม จนถึง 7 พฤศจิกายน สภาพอากาศก็จะเริ่มเย็นลงนะครับ อย่างต่อเนื่อง แต่ยังไม่มีอากาศหนาวนะครับ แต่จะเริ่มมีอากาศเย็นลง รวมถึงยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาเป็นช่วงๆ ซึ่งเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ประเทศไทยทางตอนบน จะเริ่มมีอากาศเย็นเข้ามา แต่อากาศหนาวนะครับก็จะมีเข้ามาได้บ้างแต่จะยังไม่เน้นนะครับอาจจะมีเข้ามาบ้างบริเวณพื้นที่ยอดดอย ยอดภูรวมถึงเทือกเขานะครับส่วนพื้นราบยังไม่เน้นอากาศหนาวนะครับจะเย็นเข้ามาก่อน โดยทั่วไปนะครับบริเวณความอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมเพราะอะไร ในช่วงเดือนพฤศจิกายนจึงจะเริ่มมีอากาศเย็นและเริ่มมีอากาศหนาวบริเวณพื้นที่ยอดดอยยอดภูรวมถึงเทือกเขาก็เพราะว่าในด้านของบริเวณความอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนจะแผ่เข้ามาเป็นระลอกระลอกจะแผ่เข้ามาเป็นบางช่วง ถ้าช่วงไหนที่แผ่เข้ามาหลังจากอ่อนกำลังลงหรือถอยล่นขึ้นไปปกคลุมประเทศจีนทางตอนใต้และเวียดนามทางตอนบน แต่ในด้านของอากาศที่แห้งอากาศที่เย็นก็ยังคงยึดครองพื้นที่เดิมเอาไว้นะครับดังนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าในด้านของการแผ่เสริมลงมาปกคลุมทำไมจึงมีอากาศเย็นลงเรื่อยๆจนถึงอากาศหนาวในช่วงเดือนธันวาคมจนถึงมกราคมก็เพราะเป็นการแผ่เสริมลงมาปกคลุมนะครับจากที่มีอากาศเย็นเดิมอยู่แล้วก็จะเริ่มเย็นเพิ่มมากขึ้นจนถึงขั้นอากาศหนาวดังนั้นนะครับในช่วงนี้ความชื้นยังคงมีและบริเวณความอากาศสูงหรือบรรยากาศเย็นโผล่โผล่โผล่เป็นแบบสวิงตัวดังนั้นอากาศจึงยังไม่หนาวนะครับและจะเริ่มมีอากาศเย็นเข้ามาเฉยๆนะครับในช่วงนี้หลังจากประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการและนะครับในด้านของการเข้าสู่ฤดูหนาวปลายเดือนตุลาคมต้นเดือนพฤศจิกายนในช่วงแรกไม่ใช่ว่าฝนจะหมดไปเลยนะครับจะมีฝนเข้ามาเล็กน้อยบางพื้นที่สลับกับอากาศเย็นอาจจะมีฝนเข้ามาได้บ้างในช่วงบ่ายถึงค่ำจะมีอากาศเย็นเข้ามาบ้างจะมีหมอกเข้ามาบ้างโดยเฉพาะในช่วงเช้านะครับลักษณะของการตกก็จะตกได้เป็นบางพื้นที่นะครับเป็นบางระลอกระลอกตามมวลอากาศเย็นที่แผ่เข้ามาปกคลุมลุกไล่ความชื้นเป็นช่วงๆนะครับในช่วงนี้ความชื้นยังไม่หมดเพราะเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับสภาพอากาศแปรปรวนส่วนภาคใต้ฝนก็จะชุกหนาแน่นต่อไปนะครับโดยเฉพาะฝั่งตะวันออกตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปเลยนะครับฝนจะตกหนักหลายพื้นที่จะมีฝนตกหนักมากในบางพื้นที่ดังนั้นต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมถึงน้ำล้นตลิ่งในบางแห่งนะครับคลื่นลมทะเลอ่าวไทยจะมีกำลังแรงบางช่วงคลื่นจะสูง 2-4 เมตรส่วนอันดามันคลื่นจะสูง 1-2 เมตร จากอะไรจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่ปกคลุมทั้งทะเลอ่าวไทยทั้งภาคใต้ซึ่งจะมีกำลังแรงเข้ามาเป็นระยะระยะแรงขึ้นเรื่อยๆแรงขึ้นเป็นระยะระยะระยะไหนที่มีความแรงมากนะครับก็จะต้องเฝ้าระมัดระวังในเรื่องของการที่อาจจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงหรือพายุหมุนเขตร้อนที่จะเคลื่อนตัว จากทะเลจีนใต้ทางตอนล่างและมีโอกาสนะครับที่จะเคลื่อนผ่านภาคใต้ซึ่งจะทำให้ภาคใต้มีฝนตกชุกเป็นบริเวณกว้างและอาจจะเกิดพายุซัดฝั่งนะครับหรือ Storm Surge นั่นเองนะครับตามบริเวณชายฝั่งของภาคใต้ฝั่งตะวันออกประชาชนนะครับต้องเฝ้าระมัดระวังเพราะทะเลจะมีคลื่นสูง 2-4 เมตรในบางช่วงบริเวณทะเลฝั่งอ่าวไทยนะครับ จากการที่จะมีกำลังแรงขึ้นส่วนทะเลอันดามันคลื่นจะสูง 1-2 เมตรจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเช่นกันนะครับที่เป็นปัจจัยที่มีกำลังแรงเป็นระยะระยะนะครับจากร่องมรสุมที่พาดผ่านโดยเฉพาะภาคใต้ทางตอนกลางในบางช่วงนะครับแล้วถามว่าบริเวณพื้นที่ภาคใต้จะมีฝนเกณฑ์ของฝนอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งฝั่งตะวันออกเกณฑ์ของฝนจะอยู่ที่ 60-80% นะครับตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในบางวันและคลื่นจะสูง 2-3 เมตรส่วนฝั่งตะวันตก เกณฑ์ของฝนอยู่ที่ 40-60% นะครับหนักเป็นบางแห่งในบางวันเช่นกันทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร แล้วถามว่าประเทศไทยทางตอนบนยังคงมีฝนอยู่ไหมก็แน่นอนนะครับว่าในช่วงเดือนนี้ฝนสลับกับอากาศเย็นและหนาวได้ในพื้นที่ยอดดอยยอดภูรวมถึงเทือกเขาภาคเหนือนะครับจะมีอากาศเย็นเกือบทั่วไปฝนเล็กน้อยในบางวันส่วนยอดดอยเทือกเขาก็จะมีอากาศเย็นถึงหนาวนะครับกับจะมีหมอกหนาเข้ามาในบางแห่ง ส่วนอีสานนะครับก็จะมีอากาศเย็นเกือบทั่วไปจะมีฝนเล็กน้อยในบางวันส่วนบริเวณยอดภูเทือกเขาก็จะมีอากาศหนาวเย็นกับจะมีหมอกหนาในบางวัน ภาคกลางก็จะมีอากาศเย็นหลายพื้นที่ในบางช่วงนะครับโดยเฉพาะทางตอนบนของภาคและเทือกเขาก็จะมีฝนเล็กน้อยในบางวันส่วนตะวันออกจะมีอากาศเย็นหลายพื้นที่ในบางช่วงส่วนมากทางตอนบนของภาคและเทือกเขานะครับมีฝนเล็กน้อยในบางวันทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร กรุงเทพปริมณฑลอากาศเย็นในบางช่วงฝนเล็กน้อยในบางวันซึ่งนะครับในด้านของอากาศเย็น และฝนเล็กน้อยเย็นถึงหนาวโดยส่วนมาก ก็จะเน้นๆไปทางครึ่งหลังของเดือนพฤศจิกายนไปแล้วนะครับแต่ถามว่าครึ่งแรกของเดือนมีไหมมีอากาศเย็นครับเน้นอากาศเย็นไปก่อนนะครับในช่วงนี้เย็นสลับกับฝนในช่วงบ่ายถึงค่ำยังคงมีเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องฝนว่าจะหมดไปไม่หมดนะครับพืชผลทางการเกษตรยังต้องเฝ้าระมัดระวังกันต่อนะครับต่อเนื่องเลยช่วงนี้แล้วถามว่าในวันนี้จะมีฝนตกฟ้าคะนองกันไหมเดี๋ยวแอดมินจะพาไปเช็คกันนะครับ30 ตุลาคม 2566 เช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝน 12 นาฬิกากันก่อนนะครับจะมีฝนเข้ามาได้ในบางพื้นที่เช่นกับทุกๆวันนะครับบ้านไผ่ 7 มิลลิเมตรบัวใหญ่ 1.2 มิลลิเมตรนางรอง 4 มิลลิเมตรคอนบุรี 5.2 โนนดินแดง 8 ปราจีนบุรี 6.3 สระแก้ว 5.3 ฉะเชิงเทรา 3.3 ชลบุรี 4 คลองตะกราว 3.3 ระยอง 3.6 จันทบุรี 3.2 นะครับ 14 นาฬิกามาเรียวเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองยังคงมีเข้ามาได้บางพื้นที่ ขอนแก่น 5.7 บ้านไผ่ 7.5 ชัยภูมิ 5.7 บัวใหญ่ 6 พยัคฆภูมิพิสัย 2 นครราชสีมา 3.5 นางรอง 8 คอนบุรี 6.7 ปราจีนบุรี 8.7 สระแก้ว 6.3 นครนายก 9 ฝนตกหนัก สระบุรี 6.8 อ่างทอง 5.3 วงเวียนสระแก้ว 8.3 ท่าช้าง 7.2 ศรีประจัน 5 สุพรรณบุรี 6 พระนครศรีอยุธยา 8.4 สามโคก 8 ปากเกร็ด 9 ฝนตกหนัก กรุงเทพมหานคร 8 สมุทรปราการ 10.1 ฝนตกหนัก สมุทรสาคร 6.7 ต่อไป 16 นาฬิกามาเร็วเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองจะเน้นบริเวณพื้นที่บ้านเนินมะขามป้อม 10.7 ฝนตกหนัก บ้านลำนาราย 9.3 ฝนตกหนัก โคกสำโรง 10.3 ฝนตกหนัก วังม่วง 9.9 ฝนตกหนัก วงเวียนสระแก้ว 8.8 สระบุรี 8 พระนครศรีอยุธยา 8.5 นครนายก 6.4 ปราจีนบุรี 4.4 ปากเกร็ด 10.2 ฝนตกหนัก สามโคก 9.1 ฝนตกหนัก ฉะเชิงเทรา 9.7 ฝนตกหนัก สมุทรปราการ 8.5 กรุงเทพมหานคร 9 ฝนตกหนัก นครปฐม 6 ต่อไปนี่จะพามาดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้ 30 ตุลาคมถึง 31 ตุลาคม 2566 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ ภาคเหนือจะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ ตกหนักบางแห่งและลมกระโชกแรงบางพื้นที่ ส่วนมากในแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก กำแพงเพชร สุโขทัย พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศา และสูงสุด 31-34 องศา ลมตะวันออก ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ ตกหนักบางแห่งลมกระโชกแรงบางพื้นที่ ส่วนมากเน้นเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี และขอนแก่น อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศา และสูงสุด 31-34 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ ฝนตกหนักลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากในนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี และสระบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 34-35 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก ฝนร้อยละ 70 ฝนตกหนักลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากเน้นปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 33-34 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศา และสูงสุด 33-34 องศา ลมตะวันออก ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ ตกหนักบางแห่งบริเวณเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 32-34 องศา ลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละ 70 ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 32-34 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ซึ่งนะครับในวันนี้ 30 ตุลาคม จนถึง 1 พฤศจิกายน ขอให้เฝ้าระมัดระวังนะครับ ในเรื่องของหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณพื้นที่ด้านตะวันออกของภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ บริเวณพื้นที่ทะเลฝั่งอ่าวไทย ด้านตะวันออกของภาคใต้ และจะเคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ ขอให้ระวังในด้านของฝนตกหนักในบางพื้นที่ในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ